And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับก่อนอื่นนะครับกดค้างที่แอปนะครับแอป Info นะฮะก็แต่ละรุ่นอาจจะแตกต่างกันนะครับ อันนี้ผมใช้เป็น อาร์ โอ จี ASUS นะครับผมห้าอ่า Phone ห้า เอส นะครับถ้าถ้า Android ทำได้นะครับ กดเข้าไปที่ Storage นะครับ ก็เคลียร์ครับผมเคลียร์ Storage ไปเลยเคลียร์ Data เลยนะครับ Delete ให้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ Reset ไอ ดี นะครับ แล้วก็เข้าเกมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้า ไอ ดี อยู่แล้วนะครับ ไอ ดี เก่าที่คุณเข้าอยู่แล้วเนี่ยต้องผูก Konami ไอ ดี ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวทีมเราจะหายนะครับ ผมกำลังพูดถึงการ re ไอ ดี ครับทุกคน <laughs> เริ่มต้นมาแบบนี้คือวิธีการ re ไอ ดี เพราะว่าผมจะต้องเริ่มต้นจากหน้าจอแรกเมื่อกี้นี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆก็จะเข้าใจนะครับ ใครที่ไม่รู้นะ กดเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็เลือกภาษาให้เรียบร้อย ภาษาเนี่ยก็จะแนะนำสองอันนะครับ English กับ ยู เอส นะ ก็ถ้าเราเลือกต่างกันนะครับ skill บาง skill wording บางคำในเกมมันจะแตกต่างกันนะครับภาษาอังกฤษแบบ ยู เค กับแบบ ยู เอส นะครับ ผมจะเลือกอันบนนะกันที่เราคุ้นเคยกันก็คือ English ธรรมดานะครับ กดเข้าไป อันนี้เหมือนเราสมัคร ไอ ดี ใหม่เลยนะครับ พี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนครับ <laughs> อันนี้อย่าเปลี่ยนนะ อย่าไปทะลึ่งเปลี่ยนนะครับ ผมก็ให้เป็น Other Countries and Regions ไปนะครับ ก็คือประเทศอื่นๆไปนะครับ อย่าไปเปลี่ยน โดยเฉพาะอย่าไปเปลี่ยนเป็นพวกเบลเยียมอะไรนะ เดี๋ยวไม่มีแพ็คให้เปิดนะครับ กดเข้าไปเปิบเข้าไป เรียบร้อยนะครับผม อันนี้คือเป็นการเล่น ไอ ดี ใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะทำกับ ไอ ดี เก่า คุณต้องผูก ไอ ดี ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอันเก่าจะเข้าไม่ได้นะครับ ผมขอปรับกราฟิกก่อน ภาพจะได้ลื่นๆ โอเค เข้าไปปุ๊บ กด agree ครับ ไป อีกรอบหนึ่งไป ตั้งชื่อมั่วๆไปก่อนครับ ไป ดาวน์โหลดนิดเดียว แป๊บเดียว ถ้าทำแบบนี้เนี่ยไม่ต้องดาวน์โหลด patch ใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็น iOS นะครับ คุณต้องโหลดเกมลงใหม่ คุณต้องลบเกมลงใหม่เลยนะครับ ถ้า iOS เนี่ยมันจะ re ไอ ดี ไม่ได้นะครับ แล้วก็รวมถึง Android บางรุ่นด้วยนะครับ บางยี่ห้ออาจจะต้องลบลบเกมลงใหม่เหมือนกันนะครับทำได้บางรุ่นก็ลองเข้าไปที่แอป Info ดูเมื่อกี้นะครับ เมนูอาจจะแตกต่างกันนะครับอ่านี่คือการ re ไอ ดี นะครับผมหน้า Messi มาพอดีเลยครับผมเนื่องจากว่ามีหลายคนยุนะต้องใช้คำว่ายุนะครับ ยุว่าพี่ทำ ไอ ดี ไก่ Messi เลยครับพี่นี่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็น อี พี ที่ศูนย์ของเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่ Messi หรือเปล่านะครับผมแค่เข้ามาสำรวจดูว่าอยากให้ทำหรือเปล่านะครับ จะลองดูว่าตอนนี้มัน re ไอ ดี มันไม่มีแจกฟรีนะครับ ต้องเอาทองไปสุ่มไงอ่าเลือกไปก่อนนะครับแหมเหมือนรู้ใจเลือกแมนยูมาให้ <laughs> เนี่ยครับพอเราสร้าง ไอ ดี ใหม่เนี่ยสิ่งที่จะได้ก็คือพวกนี้นะ ของที่เห็นตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น จี พี พวก item up อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ Messi มาติสเตลได้ย้อนหลังด้วยนะนะครับลาเมอร์นะครับแล้วก็เดลิกได้ สาม ตัวนี้ย้อนหลังด้วยนะครับ ถ้าปั้นช่วงนี้นะครับ แล้วก็ตัว Day of the Dead ของลีกเม็กซิโกแล้วก็ได้ Messi คือคือถ้าเกิดว่าใครรี ไอ ดี ช่วงเนี้ยมีตัวฟรีเนี่ยอย่างน้อยๆดีๆนะสี่ตัวนะ Messi แจกฟรีด้วยนะครับนี่นี่นี่อันนี้กดให้ดูเลยนะครับสดๆเลย เฉพาะช่วงนี้เนาะมันเดี๋ยวมันก็จะหมดพวกกิจกรรมแจกตัวบาเยิร์นสามตัวอะไรด้วยนะครับปิดเสียงเพลงก่อนโอเคเข้ามารับเลยปุ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้สามตัวนี้นะครับ Messi ได้สี่ตัวเลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปั้น ไอ ดี ใหม่นะครับเรารี ไอ ดี ใหม่นะครับในแพ็คของ Messi ถ้าเกิดว่าเราจะรี ไอ ดี เพื่อสุ่มให้ได้ Messi เนี่ยมันจะไม่มีเปิดฟรีนะครับไม่มีเปิดฟรีเหมือนกับแพ็คพวกเบคแฮมอะไรพวกนี้ที่เปิดฟรีหนึ่งครั้งใช่ป่ะถ้าเกิดเรารี ไอ ดี มันจะง่ายหน่อยคือกดเข้ามาเลยแล้วก็สุ่มเลยไงสุ่มจากการเปิดฟรีนั่นแหละครับผมแต่ถ้าจะรี ไอ ดี เพื่อตามล่า Messi ร่างใดร่างหนึ่งในในในร่างนี้นะครับในแพ็คนี้นะฮะคือเราจะต้องไปเล่นหนึ่งแมตช์ไงทุกคนต้องไปเล่น Objective ตรงนี้ฮะ Debut Mission นะครับเนี่ยต้องไปเก็บตรงนี้เพื่อให้ได้สักหนึ่งร้อยทองอะฮะคือต้องต้องไปเล่นแล้วช้าอันนี้ช้านะครับผมว่าถ้าจะเอาไวนะครับก็เข้าไปเล่นตรงนี้เลยแมตช์นะครับถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่มันจะมีให้เล่นอีเวนต์ตรงนี้ถ้า ไอ ดี เก่าไม่มีนะครับผมนี่เข้าไปเล่นตรงนี้นะครับเข้าไปชนะ Debut Match หนึ่งรอบนะครับหนึ่งนัดนะครับเราก็จะได้หนึ่งร้อยทองเนี่ยเห็นไหมได้หนึ่งร้อยทองตรงนี้อ่ะอันนี้ก็อาจจะไวที่สุดแล้วล่ะนะเออไปลองดูหน่อย
A few moments later.
เอาจริงๆนะครับทุกคนจริงๆพอเรายิงได้ลูกสักสักลูกสองลูกเนี่ยเรายืนอยู่เฉยๆก็ได้นะเพราะว่าเอ่อบอทใน debut match เนี่ยมันง่ายนะครับมันไม่ค่อยมาแย่งบอลนะครับคือถ้าเกิดว่าเราไป เอ่อยิงบ้างเล่นอะไรเงี้ยมันเสียเวลานะครับเวลาบอลตายบอลออกข้างหรือว่ายิงประตูเนี่ยมันเสียเวลานะครับกว่าฉาก cutscene จะมานะถ้าอยากจะให้จบไวๆนะครับยิงสักลูกสองลูกแล้วก็ยืนแบบเนี้ยยืนให้เวลามันหมดไปนะครับผมบอทมันไม่ค่อยมาแย่งหรอกครับเพราะเป็นบอทง่ายนะครับถ้าเกิดเราอยากจะให้จบไวๆนะแต่เมื่อกี้ผมลืมไปว่าผมลืมดูว่ามันมี Objective ที่ได้ทองเพิ่มหรือเปล่าผมก็เลยไปยิงมาสิบสองลูกนะครับมันน่าจะคนละอันกันนะอันนั้นน่าจะเป็น Objective ที่เล่นในโหมดทัวร์นะครับอันนี้จะเป็น Debut Match คนละอันกันนะครับเดี๋ยวจบแมตช์นี้เดี๋ยว
A few moments later.
เนี่ยครับเวลามันไหลๆเลยนะครับมันจะจบไวหน่อยนะครับถ้าใครอยากจะปั๊มจริงๆนะฮะ อ่ะโอเค รู้สึกว่ามันจะไม่ได้ทองเพิ่มนะเดี๋ยวผมดูว่าเราสามารถที่จะรีหนึ่งครั้งเนี่ยได้ทองสองร้อยได้ในหนึ่งหนึ่งแมตช์หรือเปล่านะครับถ้ามันได้ในหนึ่งแมตช์มันก็จะดีนะครับเราจะได้สุ่มสองครั้งไงตอนหนึ่งการตอนหนึ่งการรีหนึ่งรอบนะครับแต่ที่แน่ๆเลยคือได้หนึ่งร้อยแน่นอนในการเล่น debut match นะครับได้หนึ่งร้อยแล้วล่ะเดี๋ยวผมขอดู Objective นิดนึงนะมันมี Objective ของ Messi อันนี้แล้วก็ฮาโลวีนเนาะที่มันมีทองนะครับเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยคือมันได้ห้าสิบทองคือคือถ้าเกิดว่าจะได้หนึ่งร้อยทองอะครับเราจะต้องไปเล่นโหมดทัวร์ด้วยอะทัวร์อีเวนต์นะครับไม่ได้ไม่ได้ในหนึ่งแมตช์นะครับเราจะต้องไปเล่นในโหมดทัวร์อีเวนต์เนี่ยยิงหนึ่ง หนึ่งนัดนะสิบแปดลูกใช่ไหมสิบแปดลูกแล้วก็ต้องไปเล่น Golden Goal อีกอะเอ้ยไปเล่นยิงจุดโทษอีกอะยิงจุดโทษอีกสี่นัดไม่ได้ครับไม่ได้ไอ objective นี้ไม่ได้ไม่ได้ในการเล่นครั้งเดียวนะครับอันนี้ก็ตัดไปเลยนะฮะก็ ถ้าเมื่อก่อนนะ บอกอีกทีนึงว่าเมื่อก่อนมันจะมีการผูก ไอ ดี เนาะมีโปรโมชั่นผูก ไอ ดี แล้วจะได้ สามร้อย ทองใช่ไหมผูก Konami ไอ ดี เนี่ยเมื่อก่อนเราอาจจะไปผูก ไอ ดี ได้ สามร้อย ทองนะครับผมแล้วก็ไปเปิดแล้วก็unlink ไปแล้วถ้าเกิดเปิดไม่ได้ผูกใหม่อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันไม่มีมันไม่มีกิจกรรมนั้นแล้วนะครับกิจกรรมผูก ไอ ดี แล้วได้ สามร้อย ทองมันไม่มีแล้วนะมันมีแค่นี้ตอนนี้ได้ หนึ่งร้อย ทองเห็นไหมต่อการปั้น ไอ ดี ใหม่นะครับก็จะได้แค่ หนึ่งร้อย ทองตรงนี้นะส่วนดีบิวที่สอง อันนี้ได้ไหมได้ทองไหมทองมันอยู่ในรู้สึกจะอยู่ในดีบิวที่สองที่เป็นรูปเนมานะ Messi ไม่ได้ เราทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อันนี้บังคับ Learn Control นะครับผมดูซิว่าเราทำได้ไหมนะแค่เข้าไปในใน tutorial นะครับโหมดฝึกซ้อมแล้วก็ออกเลยนะครับผมกำลังหาวิธีว่าเราจะได้ทองได้สองร้อยทองหรือเปล่านะครับต่อการเล่นหนึ่งแมตช์ออกเลยครับเข้ามาแล้วออกเลยถือว่าภารกิจครบแล้วแค่เข้ามาเล่นปุ๊บ อันนี้อะไรฮะอ่าซื้อใช้ตั๋วนะครับใช้ตั๋วแลกนักเตะอันนี้ไม่ยากถ้าเกิดเราไม่ได้ต้องเข้าไปเล่นหนึ่งแมตช์นะครับ มันก็ดีนะมันจบ mission ก็ดีนะครับผมเราจะได้นี่ฮะครบแล้ว Debut mission ของ Messi นะครับผมครบแล้วนะครับต่อไปจะเป็น debut mission สองเนี่ยครับ มันไม่ได้นะอีกหนึ่งร้อยทองเนี่ยมันจะต้อง login วันพรุ่งนี้นะครับอันนี้เป็น login นะฮะไม่สามารถทำได้ภายในหนึ่งแมตช์นะครับอันนี้ก็ต้องเล่นห้าแมตช์เนี่ยเล่นห้าแมตช์เลยนะครับผมโอเคสรุปแล้วคือถ้าเป็น debut mission เนี่ยมันได้แค่หนึ่งร้อยทองนะครับใครที่รู้แล้วก็ขออภัยใครที่ไม่รู้ก็จะได้รู้นะครับว่ามันไม่ได้ทองเพิ่มนอกจากหนึ่งร้อยทองแต่ถ้าเกิดผมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับใครมีเทคนิคดีกว่าผมก็แนะนำได้นะครับหลังจากที่ทดสอบแล้วนะครับผมคิดว่าเข้า ไอ ดี มาเนี่ยเล่นหนึ่งแมตช์ที่ debut match นะครับได้หนึ่งร้อยทองนะครับผมถ้าอยากได้มากมากกว่านั้นเนี่ยคุณต้องไปเล่นอีกอย่างน้อยๆนะครับใน Club Tour หนึ่งแมตช์ยิงสิบแปดลูกแล้วก็ไปชนะจุดโทษสี่นัดใช้เวลาถ้าจะเอาร้อยที่สองใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นรี ไอ ดี หนึ่งรอบผมว่าเอาหนึ่งร้อยทองพอไปเล่นหนึ่งแมตช์เมื่อกี้ยิงได้สักลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ยืนเฉยๆนะครับบอทมันไม่เข้ามาแย่งอยู่แล้วแล้วก็จะได้หนึ่งร้อยทองมาแบบนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ไปสุ่มเปิดนะครับผมสุ่มเปิด Messi นี่คือการรี ไอ ดี ณตอนนี้นะครับเพราะมันไม่มีแจกฟรีถ้ามันมีแจกฟรีมันจะง่ายหน่อยคือเข้ามาแล้วเปิดเลยเข้ามาแล้วเปิดเลยอันนี้คุณต้องไปหาทองมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการรี ไอ ดี Messi แพ็คนี้ถ้าเกิดสายฟรีใครอยากจะ challenge ตัวเองนะครับก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับคือเข้าไปต้องต้องเข้าไปเล่นหนึ่งแมตช์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองเสี่ยงดูครับผมว่าหนึ่งร้อยผมจะได้หรือเปล่าถ้าได้นี่คือโคตรฟลุก <laughs> รอบเดียวนี่โคตรฟลุกเลยนะครับผม เอ้ยบางคนบอกว่าสูตรสิบ สิบ สิบอ่ะลองดูลองดูรอบนึงลองดูรอบนึงนะ อ่าเข้าไปดูผมอยากได้ Messi ร่างกลางสมมตินะ ผมอยากได้ Messi ร่างกลางหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้า และก็สิบและกด cancel สิบรอบใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วกดค้างสิบวิใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไป ดับเลยครับ รอบเดียวจบ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง <laughs> มันยากครับทุกคน มันยาก คือใจผมอะอยาก อยากปั้น ไอ ดี ไก่ Messi ไหม อยากทำเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่ Messi ไหม ถามว่าอยากไหม อยากครับผม แต่มันยากครับผม คือมันต้องเข้าไปเล่นหนึ่งแมตช์เพื่อเอาหนึ่งร้อยทองมาสุ่มหนึ่งครั้ง พอสุ่มไม่ได้ใช่ไหม ไปรี ไอ ดี ใหม่ เข้ามาใหม่ เล่นหนึ่งแมตช์ได้หนึ่งร้อยทอง เอามาสุ่มทำไปแบบเนี้ย ทำไปแบบเนี้ย แล้วแพ็คมันไม่ได้ลดลงลดลงนะ เพราะว่ามันเป็นการรี ไอ ดี ใช่ป่ะ มันก็เปิดหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งใหม่หนึ่งครั้งใหม่เรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าลดลงไปเรื่อยๆ ร้อย ร้อยสิบเก้า ร้อยสี่สิบแปด ร้อย ไม่ใช่ ถ้าแบบนั้นก็ดีหน่อย แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับผม เหมือน เหมือนเป็น ไอ ดี ใหม่เลยนะครับ มันก็ค่อนข้างยากหน่อยนะครับผมก็อยากทำไหมอยากครับผม อยากนะ อยาก แต่ว่ายากครับผม อ่ะ ใครอยากจะทำ ใครอยากจะรี ไอ ดี นะผม ทวนให้ดูอีกทีนึงนะ อันนี้เราไม่ได้ใช่ไหม เราปัดทิ้งไปเลยครับผม แล้วก็เข้าไปใหม่ครับผม เข้าไปที่แอป Info นะ แต่ละรุ่นแตกต่างกันนะ ย้ำอีกทีนึงนะครับผม ถ้าเป็น iOS คุณต้องลบเกมลงใหม่ และตอนลงใหม่มันต้องโหลด patch โหลดนานเหมือนกัน ต้องใช้ Wi-Fi ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็น Android บางรุ่นที่ทำแบบนี้ได้นะครับ ก็เข้าไปที่ข้อมูลแอปนะ ถ้าเป็นภาษาไทยนะ ข้อมูลแอปนะครับ แล้วก็เคลียร์ข้อมูลหรือล้างข้อมูลนะครับ ภาษาอังกฤษก็จะเป็นแบบเนี้ย clear storage หรือว่า clear data นะครับ ก็กดเข้าไป ลบไปปุ๊บนะฮะ ลบไปเลยนะครับ ก็หมายความว่าไอ้ที่ผมเข้าไปเล่นเมื่อกี้หนึ่งแมตช์เนี่ย แล้วก็เปิดเกลือไปเมื่อกี้เนี่ย มันก็จะล้างใหม่นะครับ พอเข้าเกมใหม่ไปปุ๊บ มันก็จะเป็นการสมัคร ไอ ดี ใหม่ คือยังไม่ได้สมัคร ยังไม่ได้ผูก ไอ ดี นะครับ ทำไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เข้าไปเล่นหนึ่งแมตช์ได้หนึ่งร้อยทองแล้วสุ่ม ถ้าได้ Messi ก็เอาไปผูกโคนามิ ไอ ดี ถ้ายังไม่ได้คุณก็สุ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะพอใจนะครับ อันนี้คือการรี ไอ ดี นะครับ หลายคนทำเป็นแล้วนะครับผม แต่มันต้องใช้ความพยายามสูงเหมือนกัน ขนาดผมรี ไอ ดี ไก่ให้ให้ให้ลูกชายให้น้องฟินอะ ไอ ดี ไก่เบคแฮมอะครับ กว่าจะได้ต้อง สองสาม วัน อันนั้นคือมีเปิดฟรีไง คือล็อกอินเข้าไปปุ๊บเปิดฟรีเลย ก็มันก็ไม่ยากใช่ป่ะ ล็อกอินปุ๊บก็นั่งดูหนังอะไรไปด้วยนะครับผมนั่งนอนดูหนังไปด้วยทำไปด้วยรี ไอ ดี ไปด้วยเนี่ยเดี๋ยวมันก็ได้เองอันนั้นเปิดเปิดฟรีเข้าไปแล้วเปิดเลยไง แต่อันเนี้ยอันเนี้ยมันต้องไปเล่นหนึ่งแมตช์นะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะลำบาก ลำบากนิดนึงนะ ถามว่าอยากปั้นไหมอยากครับผม แต่ว่าผมก็จะไม่มีเวลาทำคลิปอื่นกันพอดีนะ เดี๋ยวรีวิวคลิป Messi ร่างทีมชาติเดี๋ยวลงตอนเย็นแล้วกันนะครับผมตอนนี้อาจจะให้ดูอันนี้ก่อนนะครับผมว่าเออจะเป็นแบบสำรวจแล้วกันว่าอยากจะให้ผมทำเส้นทางการเดินทีเดินทางของ ไอ ดี ไก่ Messi หรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดใครขยันรี ไอ ดี แล้วได้ Messi นะครับอยากจะแบบพี่เอาเอาไปปั้นต่อเลยเอาผมไปปั้นต่อเลยครับผมผมรี ไอ ดี มาได้นะครับผมจะดีมาก จะดีมากผมอาจจะคิดดูเออเอออาจจะแบ่งเวลา ไอ ดี ไก่เนมากับ ไอ ดี ไก่ Messi นะเนมาก็ยังเล่นอยู่นะยังไม่เลิกนะครับอุตส่าห์เล่นมาสายฟรีนะครับก็เล่นต่อไปนะครับผมอาจจะทำเพิ่มเป็น Messi ไงเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่ Messi อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครขยันแล้วรี ไอ ดี แบบไม่มีอะไรทำนะนั่งรี ไอ ดี ให้โอ้ยพี่ผมรีได้ครับพี่ดีใจด้วยเอาไปเล่นเลยเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอเคแต่ถ้าจะให้ผมมานั่งทำเองผมอาจจะทำได้วันละรอบสองรอบอะไรเงี้ยแล้วแต่ดวงนะว่าจะได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปรีวิวต่ออีกด้วยนะเออต้องทำอย่างงู้นทำอย่างนี้แล้วต้อง บี ซี แอล ด้วยนะครับบ่ายสามวันนี้มีรับสมัคร บี ซี แอล ด้วยนะครับผมเป็นซีซั่น Full Team สโมสรปัจจุบันบนหน้าเพจ bomzaghi4 บ่ายสามโมงตรงนะครับใครอยากสมัครก็ไปที่หน้าเพจ Facebook bomzaghi4 ได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปบ่ายสามโมงตรงเนี่ยผมก็ต้องมานั่งจัดการข้อมูลการสมัครอะไรอีกนะครับอาจจะไม่มีเวลามานั่งรี ไอ ดี แบบ อยากได้จริงๆอ่ะไอความขยันนะขยันอยู่แล้วนะครับแต่เวลามันต้องบริหารจัดการนิดนึงนะครับผมไม่งั้นไม่ต้องทำอย่างอื่นพอดีนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันใครอยากจะให้ทำอะไรยังไงก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ไอ ดี ที่เติมก็เติมไปแล้วนะครับเมื่อวานเติมกว่าจะได้ ไอ ดี กว่าจะได้ในช่องลูกชายนะเติมให้ลูกชายก็ซื้อไปหมดไป สองพัน กว่าบาทนะครับ ไอ ดี ที่เติมก็เติมอุดหนุนไปแล้วนะครับก็เป็น challenge อันนั้นไปเล่นสนุกสนุกไปแต่อันเนี้ยเป็น challenge ที่แบบว่าเราจะทำเป็น ไอ ดี ไก่นะครับก็แยกกันนะไม่ใช่ว่าผมแบบเล่นแต่สายฟรีสายฟรีไม่ใช่นะครับผมแค่แยกคอนเทนต์แยก challenge กันแค่นั้นเองนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ <laughs> บายเย็นไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
Changed for the better this time. I thought I would never be fine. I struggle.